สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ Safe House Mania ผมเต้สุบจนกลิ่นสุวรรณนะครับ ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในวันนี้ฮะบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่น้องๆ คนรุ่นใหม่เด็กยุคปัจจุบันเนี่ยเรียกว่ามีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นอยากจะมีมากๆเลยนะครับ ย้อนกลับไปถึงปี สองพันห้า คุณผู้ชมครับ มีเพื่อนอยู่ สาม คนนะฮะเป็นพนักงานอยู่ในบริษัทชื่อ PayPal เขาบอกว่าถึงเวลาแล้วจะต้องโลกเนี่ยจะต้องรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า user generated content เนื้อหาที่ผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตนี่แหละเป็นผู้ผลิตเองทำไปทำมาเขา สาม คนรวมตัวกันผลิตเว็บไซต์ชื่อว่า YouTube อ่าเป็นแพลตฟอร์มที่ตอนนี้ใครๆก็ต้องรู้จักใช่ไหมแต่สมัยนั้นเนี่ยเป็นเรื่องใหม่มาก เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงนะประมาณนี้นะฮะมาตอนนี้นะครับตัวเลขจากปี สองพันสิบเก้า เนี่ยตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยคาดการณ์ว่า YouTube เนี่ยมีรายได้ที่เกิดจากการโฆษณาเนี่ยฮะเบาๆ ประมาณก็ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ประมาณนี้ฮะ ล้านครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านบาทครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห อะไรกันขนาดนี้ ซึ่งแน่นอนว่ารายได้ที่ตามมาก็คือสิ่งที่ผู้ที่เป็น Youtuber จะได้ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจฮะว่าทำไมมาตอนนี้อาชีพ Youtuber เนี่ยจึงเป็นอาชีพในฝันของเด็กหลายๆคน และสิ่งที่พวกเขาอยากจะมีคือนอกจาก YouTube Channel เป็นของตัวเองแล้วนะฮะอาจจะมีแพลตฟอร์มของตัวเองแล้ว ต้องการ subscribers ครับต้องการ eyeballs ต้องการคนที่มาดู วันนี้ครับเราเลยจะไปพูดคุยกับผู้ที่อยู่ในแวดวง Youtuber เมืองไทย เป็นเรียกว่าดังเลยทีเดียวนะฮะพูดถึงเนี่ยต้องรู้จักกันแน่นอนครับก็คือคุณกฤษณ์ บุญญะรัง ฮะกฤษไหนนะงงอ่าถ้าพูดว่า บี้เดอะสกา นี่เข้าใจมากกว่าไหมครับ <laughs> สวัสดีครับพี่บี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้ยสวัสดีครับพี่โอ้ยพี่พี่บี้ยังไม่พูดอะไรผมก็เตรียมหัวเราะแล้วเนี่ย <laughs> พี่บี้ก่อนอื่นเลยคำถามที่เกิดขึ้น
<laughs> ครับผม
ถ้าพูดถึง
ครับ
Youtuber เมืองไทยเนี่ยนะฮะชื่อพี่บี้เนี่ยมาเรียกว่า top ห้า top สามแน่นอนเลยนะฮะ
อือฮึ
ไปยังไงมายังไงพี่ถึงหันตัวเองมาเป็น Youtuber ได้ครับ
ครับผมมันเริ่มจากตอนแรกๆผมเป็นคนที่เอ่อชอบ entertain เพื่อนนะนิสัยโดยส่วนตัวอยู่แล้วครับในช่วง
อ๋อเป็น เป็นคนที่ชอบ entertain ผมนึกว่าพี่พี่เป็นคนหนองบัวลำพูซะอีก
<laughs> น้องบัวด้วย entertain ด้วย
อ๋อ โอเคโอเคอ่ะต่อครับต่อครับพี่
ครับผมอ่าฮะก็ตอนช่วงเรียนมหาลัยมันรู้สึกแบบช่วงนั้นอ่านหนังสือสอบแล้วเพื่อนเครียดครับเราก็เครียดด้วยก็เลยอยาก
ครับผม
entertain เพื่อนก็เลยทำคลิป
อืม
lip sync เพลงเพลงหนึ่งขึ้นมาชื่อเพลงจังซี่มันต้องถอนครับ
อ่า อ่าจำได้
แบบว่าถอนวิชานั้นไปเลยเพราะมันยากมากอะไรเงี้ย
<laughs> withdraw ซะเลย
ใช่ <laughs> ถอนถอนแบบนั้นนะ
ครับผม
ก็เลยทำคลิปนั้นออกไปพอทำคลิปนั้นคนก็เลย ชอบเพื่อนเลยชอบเพื่อนในรุ่นชอบเพื่อนในคณะชอบก็เลยอยากให้ทำอีกผมก็เลยทำมาเรื่อยๆแล้วมันก็เลยมีไปทำคลิปล้อเลียนพี่บี้เดอะสตาร์บ้างนะฮะล้อเลียนกังนำสไตล์บ้างก็
อืม ฮะ อ่า ครับ
ก็ก็มีจำนวนคนติดตามเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนวันหนึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีโอกาสทางด้านธุรกิจนะ
อ่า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 
เราอยากทำมันอย่างจริงจังเราก็เลยเปิดบริษัท production house ทำคอนเทนต์อย่างจริงจังครับผม
ครับ อ๋อ แปลว่าณตอนนี้อาชีพหลักและอาชีพเดียวของพี่บี้ก็คือการเป็น Youtuber
ใช่ครับเป็น content creator ใช่ครับ
โอ้ สุดยอดมากๆเลย
อือฮึ
จะเริ่มเป็น Youtuber ได้เนี่ยคอนเทนต์ที่เราจะผลิตเนี่ยมันจะต้องเป็นสิ่งที่เรารัก และเป็นส่วนหนึ่งของเราก่อน
ถูกต้องครับ อันนี้สำคัญนะ สิ่งที่พี่พูดเมื่อกี้สำคัญมาก
อืม
เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสามารถทำมันได้นานหรือยาวนานอยู่กับมันได้นานผมผมอยู่กับเป็นการเป็น content creator มาประมาณ สิบเอ็ด ปี
อ่า
ซึ่งซึ่งผมก็ยังคงทำอยู่และผมยังนึกไม่ออกว่าผมจะ exit หรือออกมันแบบว่าเลิกทำยังไงอะครับ เพราะว่าผมยังสนุกผมยังรักมันอยู่นะฮะ
อ่าอ่าอ่า นะฮะ เคยเคยนึกไหมณวันนั้นตอนยังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ที่จะทำคลิปคลิปแรกมามาวันนี้อายุ สามสิบสอง ปีแล้วเนี่ย
ครับ
เคยนึกไหมว่าวันนี้เราจะเป็นบี้เดอะสกาที่คนทั้งประเทศไทยรู้จัก
ไม่ครับไม่ไม่
ไม่เลย
ไม่ไม่ไม่เคยคิดเลยครับว่าว่าจะมาเป็นแบบนี้นะวันนี้ เพราะอาชีพที่ผมใฝ่ฝันไว้ตั้งแต่ตอนสมัยเรียนคือผมอยากเป็นอ่า
อืม
อ่ามีไอดอลเป็นบิลเกตเนาะผมก็อยากมีอ่า
ครับ
software house เป็นของตัวเองเปิด
อืม
เป็นบริษัทซอฟต์แวร์ขายซอฟต์แวร์หรือทำแอปพลิเคชัน คือคิดคิดแค่นั้นแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนผันมาก็คือตัวคอนเทนต์นี่แหละการทำ
ครับผม ครับ
YouTube ณวันนั้นมันเปลี่ยนให้เราแบบเอ้ย มาทำคอนเทนต์อย่างจริงจังแต่เรามีบริษัทของตัวเองก็คือเป็น content creator
ที่เขาเล่าเป็นเรื่องจริง หรือเรื่องหลอก
ผมอะเคยได้ไปขึ้นปกซีดีของโบเตโต้เคยได้เป็นหนึ่งในสองคนที่เข้าไปดูคอนเสิร์ตโบเตโต้ก่อนที่เขาจะเล่นจริงคือรอบซ้อม พี่เชื่อไหม เรื่องโกหก จริงครับผม
เข้าใจครับ
ซึ่งเมื่อก่อน ที่มองว่ามันมันไม่สามารถเป็นไปได้ เพราะว่าเรายังไม่คิดว่ามันจะสามารถสร้างรายได้ได้ณตอนแรก
อืม นะ
ครับ
นะพูดถึงตรงนี้แล้วต้องขออนุญาตเสียมารยาทสักเล็กน้อยนะพูดถึงรายได้พูดทั่วๆไปแล้วกันนะผมก็ไม่ได้อยากให้สรรพากรมาแวะเวียนไปที่ใครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษถามทั่วๆไป
ยินดีครับ ครับ <laughs> ครับ
Youtuber ทั่วๆไปเนี่ยพี่เขามีเรียกว่ารายได้อะไรกันยังไงขึ้นอยู่กับ Subscriber ไหมหรือคอนเทนต์หรือยังไงครับ
อ่าฮะ โอเค โอเค เป็นคำถามยอดนิยมนะฮะ แต่ก็แต่ก็ผมว่าหลาย
นะฮะ
ๆ คนอาจจะยังไม่รู้ว่าช่องทางรายได้ของ Content Creator มาจากไหนบ้าง ผมจะผมจะแบ่งแยกออกไปประมาณสาม
อืม
สาม type หลัก ๆ แล้วกันครับ อันแรกคือรายได้จาก
ครับผม
Ad Revenue ก็คืออ่า ปกติเราดูคอนเทนต์เราจะเห็นมีโฆษณาแทรกขึ้นมาใช่ไหมฮะมาก่อน
อืม
แล้วก็อาจจะมาช่วงแรกก่อนดูวิดีโออะไรเงี้ย การที่แสดงโฆษณาบ่อยๆเงี้ย
ครับ
เจ้าของคอนเทนต์ก็จะได้เงินจาก ad ตรงนั้น
อ่าชัดเจน
อ่าฮะหนึ่งทาง
ครับ
ทางที่สองคือการทำ
ครับ
sponsorship ก็คือ
อืม
สำหรับสปอนเซอร์ที่ต้องการมาจ้างเราโปรโมทสินค้าอะไรบางอย่างเราก็ทำคอนเทนต์เพื่อตอบสนองกลุ่ม
ครับ คือเอาตัวโฆษณามาฝังอยู่ในเนื้อรายการเลย
ใช่ครับ ก็คืออยู่ที่ว่า content creator แต่ละประเภทแต่ละคนก็จะนำเสนอในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป
โอเคครับผม
อ่าฮะ อันนี้คือช่องทางที่สองช่องทางที่สามก็คือการขายสินค้า
สอง
นะฮะหรือ merchandise นะฮะก็ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำรายได้ได้ได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะ
อืม ครับ
หรือต่อยอดมาอีกอีกเวนึงก็จะเป็นเรื่องของอีเวนต์หรือการออกงานและ
อืม
หรือการสัมภาษณ์นี่ก็จะเป็นช่องทางรายได้แบบประมาณนี้ฮะหลักๆ
ครับแต่แต่แต่พี่บี้รู้ใช่ไหมฮะว่าที่เราออก Safe House Mania ผมไม่ได้มีเงินให้พี่นะพี่รู้ใช่ไหม
<laughs> ยินดีครับผมยินดีเวลามาผมได้แชร์คอนเทนต์อย่างนี้กับน้องๆหรือคนที่
<laughs> ครับ โอเค
ที่ดูแล้วรู้สึกมีประโยชน์ผมผมโอเคอยู่แล้วนะฮะ
ครับผมนะฮะคราวนี้เมื่อกี้พี่บอกช่องทางรายได้แล้วมี สามสี่ วิธีนะฮะตัวเลขเนี่ยก่อนที่ผมจะกลับมาผมขออนุญาตนะฮะที่จะให้พี่บี้แล้วคุณผู้ชมนะฮะไปดูในช่วงก็มาดีครับสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะเป็นการไปเล่าบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นเรียกว่า
ครับ โอเค
user generated content เหมือนเหมือนกันนะฮะและเดี๋ยวระหว่างเนี้ยให้น้องๆทางบ้านลองคิดเล่นๆนะฮะว่ารายได้จาก
ครับ
Youtuber เนี่ยเขาอยู่ที่เท่าไหร่กันอ่ะสักครู่เดียวนะพี่บี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะแป๊บเดียว
ครับ
สวัสดีครับ ผมเจอรี่ เอช ที จากจอดอ Just Do It ครับผม อยากรู้ใช่ไหมครับว่า community ของผมเป็นใครอะไรยังไงบ้าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่าครับผม อย่างที่รู้กันครับว่าจอ Just Do It ไม่ได้มีแค่ผมเจอรี่ เอช ที นะครับ แต่ยังมีคู่ของผมก็คือ
สวัสดีครับผมแชมป์ธกิจครับผม
อ่า
ก็จุดเริ่มต้นของ Just Do It นะฮะก็ง่ายๆครับผมกับเจอรี่เป็นคนที่ชอบดูหนังเหมือนกันแล้วก็รสนิยมทางเรื่องต่างๆคล้ายๆกันในแง่ของภาพยนตร์ มันก็เลยทำให้ณจุดหนึ่งเราคิดว่าเราควรจะทำคอนเทนต์ที่มัน เป็นสิ่งที่เราอยากจะดูกันเองแต่ว่ามันไม่เคยมีคนทำมาก่อน
แต่ถ้าพูดถึงจุดเริ่มต้นมันเริ่มจากจุดเริ่มต้นเล็กๆมากเลยนะแชมป์นะ มันเกิดจากการที่เรา
ใช่
เพิ่งดูหนังเรื่องหนึ่งมาคือ Spectre เนี่ยดูจบออกจากโรงมารอบสื่อเนี่ยแล้วรู้สึกว่าคันปากอยากจะคุยแบบว่าวางแผนอยากจะทำพอดแคสต์กันมานานแล้วพอดแคสต์คุยหนังโม้หนังเนี่ยแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ โอกาสนั้นแบบนึกอยากจะทำขึ้นมาเพราะผมก็ชอบเจมส์วอนอยู่แล้วแชมป์ก็ชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าโอเคเรามาเริ่มทำ กันเลยดีกว่า
ย้อนไปสมัยนั้นคือเราไม่ได้มีความพร้อมอะไรเลยแต่ว่าเราอยากทำกันมากๆแล้วเราก็แค่แบบ just do it อะคือทำลงไปเลยแล้วปรากฏว่าโชคดีมากที่ผลตอบรับมันดีแล้วเราก็พยายาม ตอบสนองผลตอบรับที่ดีอย่างนั้นไปเรื่อยๆจนมันเติบโตมาได้ขนาดนี้ฮะ
สิ่งที่เป็น goal ของเราจริงๆเนี่ยก็คือการทำให้วงการภาพยนตร์ในไทยเนี่ยมันคึกคักกลับมามีวัฒนธรรมมี film culture ขึ้นมา
คือคือนอกเหนือจากเรื่องของตัวเลขของ Just Do It เองอะสิ่งที่พวกเราอยากให้มันเติบโตจริงคือตัวเลขในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยฮะ อืมทั้งหนังนอกที่เอาเข้ามาฉายหรือว่าหนังไทยที่สร้างแล้วก็ฉายกันเองเนี่ย เราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้อุตสาหกรรมเนี่ยมันเติบโตไปได้เราช่วยแบบว่าให้ความรู้คนดูทำให้เขาเปิดรับและเข้าใจภาพยนตร์มากยิ่งขึ้นและน่าจะเปิดโอกาสให้ผู้สร้างเขาสามารถ ทำผลงานที่มันหลากหลายได้มากขึ้นนั่นคือจุดประสงค์หลักของเราเลยคือ Just Do It ตรงนี้
คือพอ community เรามันใหญ่ขึ้นฮะมันก็ได้เจอคนที่มันหลากหลายหลาก skill หลากความสามารถหลากความรู้หลาก taste หลากรสนิยมมันทำให้เราได้เจออะไรที่มันหลากหลายและมันครีเอทีฟมากขึ้นฮะมันทำให้ช่องของเรามันกลายเป็นช่องที่ครบรสอะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยฮะแล้วมันก็นั่นแหละ community ที่ดีคือการมีความหลากหลายไงซึ่ง Just Do It เนี่ยกำลังไปในทิศทางนั้น
แล้วจริงๆในเรื่องความหลากหลายเนี่ยเราเรามีมาโดยไม่รู้ตัวตั้งแต่สมัยทำพอดแคสต์นะก็คือเรามักจะชวนคนที่รู้เรื่องราวเฉพาะเจาะจงเนี่ยมาพูดคุยกับเรากว่าจะได้เนื้อหาที่คนดูในคลิปเนี่ยเราได้รับความช่วยเหลือจากคนใน community เราเยอะมากทั้งแบบพี่ฤทธิ์แฟนพันธุ์แท้ซูเปอร์ฮีโร่มาเวล พี่โจ ดี ซี Universe คือหลายคนจะคิดว่าเราพอมันมีคนตามเยอะเราคิดว่าเราเป็นคนเก่งอะไรเงี้ยเราไม่ได้เป็นคนเก่งที่สุดนะแต่ว่าเราเป็นคนที่พยายามขวนขวายหาความรู้เพิ่มเติมมากที่สุดจาก community รอบตัวซึ่งมันขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเพราะว่านับวันเรายิ่งเจออะไรที่เราต้อง research นอกเหนือขอบเขตความรู้ของเราไปเรื่อยๆ
คือปกติแล้วนอกจากการทำ Channel YouTube เนี่ยฮะช่วงก่อนโควิดเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมที่แบบคอยจัดพวกอีเวนต์ต่างๆด้วยนะฮะแบบนัดดูหนังจัดรอบหนังพิเศษอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพื่อที่แบบจะเอา community ที่เราเห็นในโลกออนไลน์นี่แหละมาสู่โลกออฟไลน์บ้างมาเจอบ้างมาคุยแลกเปลี่ยนกันว่าเอ้ยมีความชอบหนังอะไรกันไงบ้าง passion อะไรเงี้ยมามาแลกเปลี่ยนกันเพื่อให้มันแบบเนี่ยเราไม่ได้ทำ community ที่แบบแค่ออนไลน์นะ
ไม่ได้ดูแค่หน้าจอเล็กๆมือถือหรือโทรทัศน์หน้าบ้านนะต้องออกไปเจอ โลกใบใหญ่ขึ้นอาจจะเป็นแค่โรงภาพยนตร์แต่ว่า คุณจะเห็นได้ว่าประสบการณ์ภาพยนตร์มันมันคือ community อย่างหนึ่งมันคือวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง อืมแล้วการที่คนออกโรงมามันมีหลายเรื่องที่แบบอยู่ๆคนที่ไม่รู้จักกันก็คุยกัน แล้วบางทีอ่ะการที่คนไปทำอะไรแบบนั้นอ่ะมันอาจจะเกิดเป็น เหมือนพวกเราจะสวีทก็ได้ฮะเพราะเราก็เกิดขึ้นจากอะไรแบบนั้นครับผม
โอเค พี่บี้กลับมาคุยกันต่อนะฮะ
ครับ
แล้วเอางี้คร่าวๆเนี่ย Youtuber เซของพี่บี้เนี่ยมี subscriber เฉียวๆจะ สิบสอง ล้านแล้ว
ครับ
นะฮะ สมมุติว่ามีสักล้านแรกก่อน หนึ่งล้านแรกก่อนที่จะถามนะ
อือฮึ
ก่อนที่จะถามว่ารายได้เป็นยังไงทำยังไงให้เหยียบ หนึ่ง ล้าน subscriber ได้
ทำอย่างไรเพื่อให้มีคนติดตามถึงหนึ่งล้านใช่ไหมฮะ
เอาแค่นี้ก่อนอืม
เชื่อไหมผมผมเนี่ยผมจะอิจฉาน้องๆคนรุ่นใหม่นะว่าแบบเขาอาจจะโตได้ไวกว่ายุคที่ผมเริ่มทำเชื่อไหมผมผมกว่าจะได้หนึ่งแสน
ครับ
subscriber แรก ผมใช้เวลาประมาณห้าปี
โอ้โห
ห้าปีนะทุกคน
ครับผม
นะฮะ ซึ่งถือว่าใช้เวลานานเหมือนกันนะฮะแต่ยุคนี้
ก็ปีละสองหมื่นก็อืม
แต่ยุคนี้หนึ่งแสนเนี่ยจะทำได้แค่หนึ่งเดือนหรือหรือน้อยกว่านั้นเลยด้วยซ้ำนะฮะ
ครับ อ่าอ่าอ่า
อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ว่าการเสพคอนเทนต์หรือออนไลน์ในเมื่อก่อนกับปัจจุบันไม่เหมือนกันนะฮะ
ครับ
ทั้งนี้เราจะทำยังไงล่ะเพื่อจะให้ตัวเองมาถึง หนึ่งแสนและหนึ่งล้านได้นะสำหรับคนที่เริ่มต้นเอาให้ถึงหนึ่งแสนก่อนแล้วกันนะผมมองว่าต้อง ผมไม่สามารถตอบได้ว่าคอนเทนต์ไหนที่จะทำแล้วอ่ะมีคนติดตาม
อืม ว่าจะถามอยู่อืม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 
ถึงหนึ่งแสน
ครับ
ผมตอบไม่ได้นะฮะอันนี้คือสิ่งแรกก่อนไม่ใช่บอกว่าไปทำแนวนี้สิถึงจะได้คนติดตามหนึ่งแสนไม่ใช่นะฮะอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่พอยหลักแต่พอยที่ที่เหมาะสมที่สุดผมมองว่าหนึ่งคือความสม่ำเสมอก่อน
ครับครับ โอเค
ความสม่ำเสมอคือเราต้องทำเพื่อให้คนดูเกิดความมั่นใจว่าถ้ากดติดตามคนนี้แล้วอ่ะ
อืม
เขาจะได้ดูคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆเนี่ยเขาจะมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนมาดูแล้วตัดสินใจกดซับ
อ่าเข้าใจ โอเคครับ
ข้อที่สองคือคอนเทนต์ต้องมีความสดใหม่อยู่อยู่ตลอดเวลา
อืมอืมอืม
ไม่ใช่แบบทำแต่แบบเดิมๆใช่ไหมฮะเพราะว่า
ครับ
วันหนึ่งคนดูหรือคนติดตามเราเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันน่าเบื่อมันมีแต่อะไรเดิมๆเขาก็จะ แทนที่เราจะได้สะสมคนติดตามเพิ่มไปมากขึ้นมันก็จะกลายเป็นว่าได้คนใหม่มาก็จริงแต่คนเก่าก็หายไปอ่ะ
อ่า
อ่าอารมณ์ประมาณนั้น
โอเคเข้าใจ
เรื่องสองเรื่องสามคือพยายาม พยายามอัปเดตเทรนด์นะฮะ match คอนเทนต์ของเราเข้ากับเรื่องที่คนกำลังพูดถึงณ
อืม
ปัจจุบัน
ครับ
นะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้เราได้กลุ่มคนดูใหม่ๆคนติดตามใหม่ๆเราก็จะได้
อ่า เข้าใจ
เรื่องอ่าคนติดตามใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นอย่างเช่นวันนี้เขาอาจจะพูดถึงเรื่องอ่าฟุตบอลแล้วกันอ่ะคนกำลังอินเรื่องฟุตบอลเราก็อาจจะเอา
ครับครับ อืม
คอนเทนต์เราสามารถเกี่ยวอะไรกับฟุตบอลได้บ้างถึงแม้เราอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องฟุตบอลโดยแท้แต่ก็หาอะไรเกี่ยวเนี่ยเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องสามเรื่องหลักๆนะ
โอเค ครับผม อืมอืมอืมเข้าใจละ
ที่ที่ที่ทำให้มีคนติดตามเพิ่มขึ้นได้
โอเคเข้าใจเลยนะฮะซึ่งอันนี้ก็เอาเรียกว่ามันไม่มีหลักสูตรที่ตายตัวแต่ขอว่าให้ใจเรารักนะครับกับสิ่งนี้โอเคนะฮะเป็นข้อคิดดีๆนะฮะจากพี่บี้เดอะสกานะครับยังไงขอบคุณเวลาพี่มากเลยนะวันนี้ขอบคุณมากนะพี่บี้นะ
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับผม อือฮึ ยินดีครับผมยินดีครับ
โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใน YouTube นะแต่พี่ไม่เห็นผมหรอกแต่ผมมาเห็นพี่ <laughs> โอเคสวัสดีครับ
คอมเมนต์ด้วยครับคอมเมนต์ด้วย
โอเคโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
นะฮะโอ้โหขอบคุณพี่บี้เดอะสกามากเลยนะครับที่ได้มาแบ่งปันประสบการณ์ของเราอย่างที่บอกฮะเริ่มจากการทำคอนเทนต์หรือเนื้อหาที่เรารักที่เราถนัดทำอย่างสม่ำเสมอทำแบบสายขาวแบบสะอาดแบบไม่เอาแบบเลอะเทอะไม่เอาแบบโป๊เปลือยไม่เอาที่อันตรายหรือว่าอาจจะเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินอันนี้ไม่เอาไม่เอานะครับและในระยะยาวมันจะดีเองนะครับแล้วอดทนนะทำอย่างสม่ำเสมอทำเป็นสิ่งที่เราชอบวันหนึ่งจะมีคนเห็นวันหนึ่งจะเข้าตาคนแล้ววันหนึ่งเราอาจจะได้เป็น Youtuber ขึ้นมาเองนะครับอ่ะช่วงนี้ครับพี่เต้ขอส่งต่อให้กับช่วงเล่นอย่างเดียว
YouTube เดี๋ยวนี้มันสำคัญที่คอนเทนต์ละ อุปกรณ์เนี่ยมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นละถามว่าคนที่ทำก่อนได้เปรียบไหมได้เปรียบอยู่แล้ว มือถืออะจริงๆนะเสียงอะดีกว่ากล้องคอมแพคอีกพร้อมไว้สำหรับการรับเสียงของเราระยะใกล้อยู่แล้ว
อืม สวัสดีครับ เล่นอย่างเดียวครับ กลับมาพบกับน้องๆอีกแล้วครับ วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของ Youtuber ครับ เพราะฉะนั้นที่จะนำเสนอในเรื่องของ how to Youtuber การเป็น Youtuber และนี่ที่นั่งอยู่ข้างๆพี่ครับ พี่เมาแห่งเมามอย สวัสดีจ้าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับข้าวเม่าครับ จากช่องเม่ามอยครับ เม่ามอยจะเป็นช่องรีวิวอาหาร อยากกินอะไรเลือกได้เลย เริ่มต้น ห้าบาท ยำที่เราสั่งวันนี้ทั้งหมดเป็นปลาร้า แต่ว่าอันเนี้ย
จานเดียว
ร้านทำมาให้เขาบอกว่าเขาอยากให้ชิมว่าไม่มีปลาร้าเป็นยังไง ทานอาหารร้านข้างนอก ร้านที่น่าสนใจ ร้านหมูกระทะบ้างยำบ้างอะไรเงี้ยที่เราชอบกินครับ
อืม อืมอันนี้คือความสนองนี้ตัวเองเลยหรือเปล่า
ถูกต้อง สนองตัณหาตัวเองล้วนๆเลย
เริ่มต้นน้องๆที่ดูอยู่เนี่ยอยากจะเป็น
อ่า
Youtuber อยากทำคลิปจังเลยแต่ว่าผมคิดอะไรไม่ออกเลยพี่เมาหนูคิดอะไรไม่ออกเลยพี่เมาผมจะเริ่มจากตรงไหนดี
อ่า อ่ะ เริ่มต้นจากความคิดก่อน YouTube เดี๋ยวนี้มันสำคัญที่คอนเทนต์ละ อุปกรณ์เนี่ยมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นละ แต่ก่อนเนี่ยมันอาจจะต้องโอ้โหลงทุนอะไรกันมากมาย เดี๋ยวนี้มีมือถือเครื่องเดียวเนี่ยสามารถเป็น
อืม
Youtuber ได้ละ เราจะเป็น Youtuber เนี่ยมันเป็นงานระยะยาวนะ เราไม่ได้ทำแบบคลิปสองคลิปแล้วเราก็เลิก ต้องมีจุดกึ่งกลาง ระหว่างหนึ่งคือความชอบกับสองคือสิ่งที่คนอยากดู คือบางทีเนี่ยคนอยากดูแต่เราไม่ได้ชอบอะเราก็จะรู้สึกทรมาน แต่บางอย่างเราชอบ
อืม
คนอื่นอาจจะไม่ได้อยากดูเรานะ เขาว่าเป็นคนชอบร้องเพลงโอ้แต่ร้องเป็นหมาออกลูกเลย
อ่า
<laughs> คือ มันก็จะเป็นคอนเทนต์ไม่ได้ สิ่งที่เราชอบกับสิ่งที่คนอยากดูเนี่ยมันพอจะมาบรรจบกันได้ไหมครับ
พี่เดียวอยากทำกินอาหารชิมอาหารบ้างแต่พี่เมาทำไปแล้วนี่เลิกทำดีกว่าไม่ทำแล้ว
กับ ถามว่าคนที่ทำก่อนได้เปรียบไหมได้เปรียบอยู่แล้ว แต่ถามว่าคนที่เข้ามาทำทีหลังเนี่ยเสียเปรียบมากไหมก็บอกว่าไม่มากนะครับเดี๋ยวนี้มันมีแพลตฟอร์มต่างๆที่สอนวิธีในการทำ
อือฮะ
YouTube
เรียนได้ใน
เพียง
YouTube เลย
ถูกต้องทั้งหมดมันมีสอนเราหมดฟรีหมดเลยเขาว่าถือว่ามาทีหลังก็ไม่ได้เสียเปรียบขนาดนั้น
ครับ อุปกรณ์เมื่อกี้อย่างที่พี่เมาบอกว่าแค่มือถือเครื่องเดียวก็สามารถเป็น Youtuber ได้แล้วแล้วของพี่เมาเวลาที่พี่เมาไปทำคลิปเนี่ยมีอะไรบ้าง
ถูกต้อง ตอนที่เริ่มทำช่องแรกๆเนี่ยเขาว่าใช้กล้อง
อืม
compact หนึ่งตัวเป็นกล้องเล็กๆเป็นกล้อง compact แบบพกพาง่ายเนี่ยแบบปุ๊บ
ครับได้หมด อืม ครับ
flip จอได้หยิบถ่ายเองได้นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยอ่าพอเราเจอกล้องที่มันโอเคแล้วล่ะใช้เราใช้โอเค
อ๋ออืม อืม
skin tone เรารู้สึกว่าเออถ่ายออกมาหน้าไม่เมือกมากนู่นนี่นั่นแล้วมันก็พอแล้วหลักๆเนี่ยเราไปเล่นที่คอนเทนต์เราไปนั่งคิดว่าคอนเทนต์เราจะทำอะไรเราควรไปถ่ายอะไรปรับ
อืม ครับ
performance ของเราถ่ายไม่ค่อยเห็นอาหารอ่ะเราปรับรูปแบบการถ่าย
อืม
คือใช้คอมเมนต์มาปรับคอนเทนต์ส่วนของ production เนี่ยอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้แทบจะไม่ต่างกันเลยบางช่องก็ใช้มือถือถ่ายเลยนะเขาก็ใช้กล้องตัวนี้มามาเป็นปีเลยมือถืออะจริงๆนะเสียงอะดีกว่ากล้อง
อืม
compact อีกพร้อมไว้สำหรับการรับเสียงของเราระยะใกล้อยู่แล้วมันจะตัดเสียงรบกวนได้ดีแต่ถ้าเราอยากได้ความชัวร์แล้วก็อ่ะใช้อ่า
อืม อืม
small talk หรือจะเป็นแบบหูฟังแบบไอ้ที่มันไร้สายอะไรเงี้ย
อ่า
ได้หมดเพราะมันมีไมค์ในตัวแล้วก็อัดเป็นวิดีโอไป
อ๋อ แล้วคุณภาพของมือถือสมัยเนี้ย
โฟร์ เค ครับ
ใช่
ก็คือความละเอียดสูงสุดที่ YouTube รองรับตอนนี้คือ โฟร์ เค
ครับ
ซึ่งมือถือเราก็ถ่าย โฟร์ เค ได้แล้วสำหรับคนที่จะเริ่มทำ YouTube โดยเฉพาะน้องๆนะครับอุปกรณ์เนี่ยมองข้ามไปก่อนเกิดว่าช่องเราโตขึ้นเราอยากจะพัฒนา production อะไรเงี้ยทุกอย่างมันมีอยู่ใน YouTube สิ่งสำคัญมันอยู่ที่ mindset กับคอนเทนต์ทำสิ่งที่เราถนัดก่อนบางคนเรียนศิลป์ญี่ปุ่นศิลป์จีนวิเราลองมาสอนภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนเราเริ่ม
ครับ อืม
generate content เนี่ยจากสิ่งที่เราถนัดก่อนเราเป็นคนที่กินโดยธรรมชาติเนี่ยเป็นคนกินที่มีคนทักว่าวิกินอร่อยจังวะ
กินหน้าอร่อยอ่า
มันอร่อยอะไรขนาดนั้นดังนั้นพอเรารู้ว่าอ๋อกูกินอร่อยเหรอได้งั้นทำคอนเทนต์กินเลยเพราะว่า
อืม
เราจะได้ happy เราได้กินอะไรที่เราอยากกินแล้วก็คน enjoy กับการกินของเรา
และอีกหนึ่งสิ่งเลยที่สังเกตได้จากคลิปทุกคลิปของพี่เมาเลยนะครับก็คือแทบจะไม่ใช้คำหยาบเลยไม่กระโชกโฮกฮากเลย
อันนี้เราว่ากันไม่ได้เพราะอย่างที่บอกว่า YouTube คือความเป็นธรรมชาติเราก็เป็นตัวเรา
อืม
คือเราไม่ได้พยายามสุภาพหรือพยายามอยากในมุมของเราเราเป็นคนที่เราให้ความสำคัญกับการใช้ภาษาอยากจะฝากน้องๆไว้นิดนึงตรงว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีพวกเว็บพนันรีวิวเกมรับรีวิวเกมไหมคะเป็นเกมที่เล่นแล้วได้เงินจริงเล่นแล้วไม่โกงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเอาตรงๆเงินมันได้ง่ายมากนะครับแต่ว่าความรับผิดชอบต่อสังคมมันต้องมีเนาะชวนคนไปเล่นเนี่ยคือชวนคนไปเสียเงินนะก็เลยอยากจะฝากน้องๆที่กำลังจะเข้ามาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในอนาคตว่าอยากจะให้เป็นอินฟลูเอนเซอร์คุณภาพ
อืม อืมอืมอืม ครับ สุดท้ายแล้วน้องอยากจะไปเพลิดเพลินกับการกินของพี่เมา
ใน YouTube เม่ามอยสามารถไปดูกันได้ครับมีคอนเทนต์กินแบบเยอะแยะมากมาย
บอกเลยว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ย <laughs> ไม่เกินครึ่งคลิปน้ำลายไหลตามวันนี้ต้องขอบคุณพี่เมาด้วยมาให้คำแนะนำน้องๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เดียวด้วย ขอบคุณครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือ Safe House Mania นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ แล้วก็อีกครั้งนะฮะ ฝากไปถึงน้อง ๆ ที่มีความคิดความฝันว่าอยากจะเป็น Youtuber นะฮะสำคัญที่สุดคือสิ่งที่เราทำนั้นทำให้ใครเดือดร้อนหรือเปล่า และสำคัญยิ่งกว่าคือเราเองมีความสุขอย่างยั่งยืนกับมันได้หรือไม่ ฝากเป็นข้อคิดนะครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ